สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีเปิดหัวคู่แรกพลิก สี่หนึ่ง ครับเงาอีทีไปไม่เป็นเข้าวงในไล่แขนไม่สู้ครับก็เป็นทางแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับที่มาแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกแต่หมดจดในเรื่องของการตั้งรับเพลงเข่านะครับคือแกแก้เกมมาดีกว่าแหละเข้ามามีขวางหน้าแล้วก็สำคัญอาจจะยังไม่ต้องพึ่งลูกขวางหน้าเลยก็ว่าได้มีหมัดคอยเติมมีศอกคอยเสริมครับเงาอีทีเองวันนี้พยายามจะมาไล่แขนเบียดสู้แล้วนะครับต้นๆขึ้นมาเป็นต่อก่อน สี่หนึ่ง ราคาแข็งด้วยแม้ว่ารูปเกมจะยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าหลายคนเชื่อรอยกสามยกสี่แต่แล้วหมดสามยกครับเงาอีทีพลิกเป็นรอง สองหนึ่ง ครับด้วยความที่ยกสามเร่งไม่ขึ้นแล้วก็ดูว่าโดนไปหลายชุดโดยเฉพาะยกสี่ยังมีมาโดนตีเข่าอีกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นแคมารูนที่ตีเข่าได้ดีกว่า พยายามขวางข้างล่างนะครับเกี่ยวข้างล่างแล้วก็ตีตีตีเงาอีทีวันนี้ตามตัวแคมารูนไม่ติดเลยครับไล่จับวงในก็แล้วนะครับถึงแม้ว่าแคมารูนจะไม่หนีวงในเงาอีทีก็ขึ้นคอไม่ได้ครับเป็นแคมารูนดีกว่าเงาอีทีโอ้โหน่าเสียดายครับรอลุ้นไฟต่อไปสำหรับมวยตัวเต็งของมวยรอบปูนเสือครับส่วนแคมารูนครับน่าจะเป็นตัวเต็งตัวใหม่หรือไม่รอติดตามครับคู่นี้ขาดเหลือเชื่อเงาอีทีนะครับยกสี่ขึ้นมานะครับเป็นรอง สองหนึ่ง แต่ว่าพอหมดกลางยกสี่แล้วดูสู้ไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมครับเงิน สิบห้า หนึ่งเงิน สามสิบเอ็ด เงินต่อแพงครับถ้าพลิกราคาไหนก็คงต้องบอกว่าเงาอีทีเนี่ยขึ้นมาก่อนก็ต่อ สามหนึ่ง ต่อ สี่หนึ่ง นะครับใครที่รองไปก็หวานเจี๊ยบครับผลมวยคู่ที่สองครับ เอ เจ กกลมเกลียวชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนไปแบบโอ้ยสุดมันครับมาได้ศอกยกที่สี่นะก่อนปล่อยตัวมายกสี่เนี่ยน้ำเงินต่ออยู่ประมาณสัก ห้าสี่ ได้นะต่อไม่แพงเพราะว่ามวยก็เบียดเบียดนะครับด้วยอาการมวยแล้วก็คาดการณ์อนาคตต่างๆนานาแต่ว่าช่วงที่น้ำเงินต่อแพงๆเนี่ยก็จะมีประมาณสัก หกหนึ่ง แต่มันแป๊บเดียวนะครับราคาพื้นๆยืนๆกันประมาณสัก สองหนึ่งแหละต่ออยู่ประมาณนั้นนะเพราะว่าน้ำเงินเนี่ยได้หลักได้เหลี่ยมนะดูว่าต้านอยู่ดูว่าดักได้แล้วก็เปิดแผลก่อนในยกที่สองด้วยนะฝ่ายแดงแตกนะครับแตกทั้งจมูกแตกทั้งคิ้วด้วยก็คือแกเข้ามาแล้วแกก็ล้มบ่อยนะครับสำหรับทางฝ่ายแดงนะล้มบ่อย แล้วก็โดนเขี่ยขานู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรง ดูได้ชัดว่าแกมีครับแกชนได้เรื่อยๆชนมาชนไปชนไปชนมาจนถึงยกที่สี่นี่แหละครับโอ้โหอาการมวยน้ำเงินเองก็ดูว่าจะยุบจะแผ่วลงไปเริ่มที่จะต้านไม่ไหวแล้วแล้วก็นั่นแหละครับลูกศอกนั่นแหละครับเปรี้ยงครับหล่นลงไปกรรมการไม่ได้นับนะแต่ว่ายกสามยกสี่นี่แกเดินดีไงนะก็เลยชนะคะแนนไปครับก็ถือว่าพลิกสัก สองหนึ่ง หกหนึ่ง มีนะถ้าใครเจอ หกหนึ่ง ก็ก็ดีไปอะนะครับคู่นี้สุดยอดเลยครับสำหรับทาง เอ เจ กอกลมเกลียวครับชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนพลิก หกหนึ่ง ครับคู่สามครับวุฒิไกรวจักรวุฒิชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินครับก็หมดสี่ยกนี่คือต่อแบบไร้ราคาแล้วนะครับโอ้โหยกสี่ไปเตะหลุดแล้วก็โดนเตะฟรีคิกครับใส่หลังเข้าไปเต็มตีนเลยป้าบโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับจริงๆก็ยกสี่ขึ้นมาแดงต่อ ห้าหนึ่ง แล้วนะครับคือแต่งตัวอะไรเนี่ยสบงสบายแล้วเพราะว่าต้นๆดูว่าชิงจังหวะสู้แดงไม่ได้ คือก็รอเกมจังหวะชิงวงในแล้วครับแต่พอชิงวงในแล้วก็เป็นแดงที่มีลูกแก้ลูกกันได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นศอกเองก็ดีหรือว่าจังหวะถอยหลังตั้งรับแล้วก็ตีเข่าสู้เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับดีที่สุดก็คือหมดสามยกในราคาเสมอแดงนะครับแล้วก็แดงไหลมาต่อ เจ็ดสี่ ต่อ สองหนึ่ง ต่อ ห้าสอง นะครับน้ำเงินเนี่ยพยายามจะทำพยายามจะสู้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆในเรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกครับที่แดงนี่ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยคู่เอกฉัตรพลอยแพ้ฟาวปานเทพครับเดี๋ยวดูช็อตนี้กันนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันจริงฉัตรพลอยเองก็ มันเป็นจังหวะยั้งตีนแล้วก็จะยั้งเหมือนไม่ยั้งแหละนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันละเอียดละเอียดเนาะเขาก็ไม่ได้แบบมา slow ให้เราดูขนาดนั้นนะครับว่ามือถึงพื้นเตะไหมหรือเจตนายังไงควรให้เสมอหรือว่าควรให้แพ้อะไรยังไงไปนะครับแต่จังหวะนี้ก็ล้มลงไปแล้วก็มีจังหวะเตะตามเข้ามานะครับดูว่าฉัตรพลอยเองก็ไม่ได้น่าจะพอใจครับในจังหวะนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับคำตัดสินของกรรมการครับเพราะว่าคำตัดสินของกรรมการคือที่สุดนะครับปานเทพชนะฟาวฉัตรพลอยครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันยังไม่ติดตามกดติดตามถ้าชอบมวยเราก็พวกเดียวกันนะครับคนบ้ามวยครับสังคมของคนที่รักมวยชอบมวย Boxing Fandom ด้อมคนมวยมารวมกันที่ตรงนี้เลยนะครับกับผมบอล Boxing Fandom ครับ